ไปความทรงจำดีๆทุกอย่าง
คงเก็บไว้
จริงๆให้หนูนาถือก็ได้เขามีมือเหมือนกันนะ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา มีบทเพลงของเราในวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานพันปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ
เธอ เพลงนี้
ในใจ
ในใจ
เดี๋ยวมันบอกเสียใจอ่ะ
ขอบคุณนะเป็นการร่วมกัน
หนูบอกแล้วอย่าไว้ใจให้หนูหรอก
ประสานงาอย่างกลมกลืนนะคะระหว่างโรสและหนูนา
ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่น้ำชาด้วยค่ะ
ก็วันนี้น้ำชาก็จะมาพร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุดนะคะที่
ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะเป็นเกาหลีสองคนนั้นนะคะเขาชื่ออะไรนะ
ใช่ ชิคโชย
อ๋อ
ยอด
แทบนะคะ
ได้ภาษาเกาหลีร้องเพลง
อันนี้มันเพราะมากนะ วันนี้นอกจากมาร้องเพลงแล้วเรา นักขายหน้าตาอย่างพวกเรานะคะ
ใช่
จริงๆไม่ควรจะเอาตัวเองไปรวมกับเขาเลยนะคะ
ไม่นะหนูนาอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ก็ อ๋อเขาลืมไปค่ะว่าหนูนาแบบมีผลงานการแสดงโอเคเข้าใจค่ะ เรามาช่วยกันบริจาคให้พี่น้องที่ประสบภัยทางภาคใต้นะคะซึ่งเรามีไมค์แค่2ตัวใช่ไหมอ่ะ ชีวิตมันเศร้ามากนะคะหนูนากับน้ำชาจะต้องแย่งกันพูดนิดนึงนะคะ
ได้
โอเคก็ใครที่อยากฟังเพลงบริจาคมาแล้วก็ ขอเพลงมาแล้วเราก็จะเลือกเพลงเลือกที่ชอบที่ชอบเท่านั้นไม่ชอบเราก็ไม่เล่นนะคะคือจริงๆเล่นไม่ได้นะคะหนูนากับ ซื้อเสื้อด้วยนะคะซื้อเสื้อตัวละ250นะคะแต่ว่า วันนี้ ให้แต่ว่ามีเสื้อพิเศษกว่านั้นเรามีเสื้อตัวนี้ที่ขาย250เป็นไทยช่วยไทยนะคะแต่เรามีเสื้อพิเศษที่ข้างหน้าเป็น Thai for Japan เอาละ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 เอาใหม่ take สอง take สอง take สองข้างหน้าเป็นไทยช่วยไทย take สองนะ โอเคข้างหน้าเป็นอะไรนะคะน้ำชาพูดบ้างนะคะ
ก็เราก็จะมีเขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย เพราะว่าตอนนี้จริงๆเราไม่แต่ข้างหน้าใช่ไหมก็จะมีแบบว่ารุ่นใหม่
ไหนอ่ะ
ข้างหน้าเป็นไทยช่วยไทย
ไหนอ่ะ ไหนอะคะ
ข้างหลังเป็นไทย for Japan ก็ช่วยทั้งประเทศเราด้วย แล้วก็
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ช่วยกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
เอาโมเดลมาโชว์หน่อย
แต่ว่าถ้าใครซื้ออันนี้จะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างกำลังนั่งเขียนของ
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่ใช่เหรอ
จริงๆก็พวกเราเนี่ยแหละ
กำลังนั่งเขียนกันอยู่
ทำไม่ทันนะคะ อ่ะซื้อกันได้เอ๊ะแล้วไทย
ช่วยกัน
แล้วสองลายนี่กี่บาทนะคะ350นะคะก็ถือว่า อุ้ยถูกมากนะสำหรับเสื้อยืดนะคะปกติเรา บางคนซื้อเสื้อยืดตัวละพันก็มีนะซื้ออันนี้ได้สองสามตัวเลยทีเดียว
นี่แบบนี้
อย่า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 
สามารถช่วยเพื่อนบ้านนะแทนที่ได้เสื้อยืดเท่ๆกลับไปตัวนึงแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
ใช่ ถูกต้องใครจะไปรู้
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลย
ใช่ใครจะไปรู้วันหนึ่งเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือบ้างก็ได้นะ
ถูกต้อง
วันนี้เราช่วยได้เราก็ช่วยไปก่อนนะคะ อ่ะ ซื้อกันหรือยังที่ถ่ายกันอยู่นี้ซื้อกันหรือยังคะซื้อหรือยังคะเอามาโชว์เดี๋ยวนี้เอามาโชว์เดี๋ยวนี้ ถูกต้องอันนี้ถูกต้องนะคะอยู่แถวหน้าได้นะคะบัตร500นะคะ อ่ะข้างหน้า